ดีค่ะ อะไรคะ Mira ทำอะไรอยู่คะ อาบน้ำเหรอคะ ไม่ชอบ ชอบไหมคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ฟอง ฟองคุณลุงซานตาคลอสเหรอคะ ทำเป็นหนวดเหรอ ใช่ปะ Mira ลงอ่างจากุชชี่หน้าบ้าน ใช่ไหม ชอบไหมคะ ลงอ่างจากุชชี่หน้าบ้าน
อาบน้ำ อาบน้ำ
<laughs>
อาบน้ำ
โอ้โห ฟองเยอะมากเลยอะ ไหนลองหาเครื่องบินให้แม่ซิที่โยนลงไปข้างล่างอะเจอไหม เครื่องบินอยู่ไหนนะ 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 เอ้ย นั่นไง ถูกต้อง เครื่องบินสีอะไร สีเขียว ถูกต้องค่ะ
อาบน้ำ
อาบน้ำ ล้างน้ำเหรอ ไม่ล้างหรอกฟองเยอะดี สนุกดี อยากล้างน้ำเหรอคะ อะไรคะ ซานตาคลอส วันนี้ Mira มาทำอะไรให้เพื่อนๆดูคะ ทำเป็นคุณลุงซานตาคลอสเหรอ ลงอ่างจากุชชี่หน้าบ้านเหรอ อ่างจากุชชี่ด้วยกล่องโฟมเห็นไหม แล้วก็สบู่อาบน้ำ ตีฟองแช่อ่าง สบายไหมคะ เย็นสดชื่นไหม บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย